สวัสดีครับ วันนี้ Sandto Shop จะพาน้องๆมา ดูการ ถอด ใส่เรือนไมล์ครับผมของ นิสสัน NV นะครับผมเรามาดูกันนะครับผมว่าข้างในหน้าตาจะเป็นอย่างไรครับผม นี่จะเป็นด้านหลังของ ตัวเรือนไมล์ครับผมจะใช้น็อตยึด4ตัวนะครับผม ด้านล่าง 1 2 ด้านบนอีก 3 4 4 ตัวนะครับผม ทีนี้ ตัวนี้ก็คือเราถอดมาแล้วเนี่ยเราถอดปลั๊กเสร็จมันจะมีสายไมค์ครับผม จะเป็นสายไมค์เป็นแบบกลไกเนาะ มันจะส่ง มาจากตัวเกียร์นะครับผมจะมีสายส่งมาจากตัวเกียร์คือสายตัวนี้ และทีเนี้ยเวลาเราจะดึงออกมาเราจะต้องปลดล็อกมัน วิธีการปลดล็อกนะครับผมเรามาดูกันนะครับผม วิธีการปลดล็อกก็ เรามาดูด้านหลังก่อน ด้านหลังตรงที่ล็อกจะเป็นแบบนี้ จะมีร่องเว้าอยู่ครับผม จะมีร่องเว้าอยู่ แล้วก็มาดูสายเข็มไม้ที่มานะครับผม ก็หน้าตาจะเป็นแบบนี้ ครับผมก็จะมี ตัวสีขาวตรงนี้นะครับผม ตัวสีขาวไว้ให้กดนะครับผมตัวข้างในจะมีเดือยนะครับผมสังเกตเห็นว่าจะมีเดือยล็อกปล่อยปุ๊บเดือยมันก็จะกดลง กดปุ๊บเดือยก็จะยกขึ้นนะครับผม ตอนแรกเซนโต้ก็ไม่รู้ว่ามันทำงานยังไงเนาะ ก็กดแล้วนะแต่ว่ามันก็ไม่ออกครับผมก็เลยต้องถอดมา ทั้งหมดเลยต้องดึงสายมาเพื่อจะดูให้ชัดเจนว่าถอดอย่างไรครับผม เพื่อจะได้อุปกรณ์จะได้ไม่เสียหายเนาะเรายังไม่เคยถอดทีนี้จะมาบอกน้องๆกันครับผมว่าการถอดเป็นอย่างไรเนาะให้กด สีขาวปลายด้านหลังเนี่ยปุ๊บ เดือยมันจะยกขึ้นแล้วก็ดึงออกได้เลยมาเดี๋ยวเซนโต้จะ สาธิตให้ดูครับผม เวลาใส่นะครับผม เวลาใส่ก็กดขึ้น ดันเข้านะครับผม ดันเข้าดังกรึบนี่คือล็อกแล้ว เวลาคลายนะครับผมปลดออกยกก้านขึ้นนะครับผม แล้วก็ต้องออกแรงหน่อยเพราะว่ามันแน่นนะครับผม ออกแรงได้เลยถ้าเรากดเดือยขึ้นได้แล้วเราออกแรงได้เลยครับผมเนี่ยมันแน่น นะครับผมนี่แบบนี้ครับผม ตอนแรกเซนโต้ก็ไม่กล้าดึงมากครับผมเพราะว่ากลัวมันหักเนาะ เรายังไม่เคยทำอ่ะ ทีนี้เวลาใส่ก็ ดันเข้าไปได้เลยแต่ว่า เซนโต้ จะยังไม่ใส่ให้ดูอีกนะเพราะว่าเซนโต้จะไปต้องไปตั้ง ตำแหน่งแล้วก็ ใส่ข้างในครับผมเดี๋ยวจะใส่ยากเนาะก็การ ถอดใส่เรือนไมล์ครับผมของ นิสสัน NV ก็มีประมาณนี้นะครับผม พาน้องๆมาชมครับผม เผื่อน้องๆได้ทำนะครับผมก็ จะได้ถอดได้อย่างถูกต้องนะครับผมอุปกรณ์ก็จะไม่เสียหายนะครับผมก็ เซนโต้ก็ไม่เคยทำครับผมนี่ก็จะเป็นรถคลาสสิกแล้วนะครับผม กดไลค์กดแชร์ให้น้องๆคนอื่นเข้ามา ได้เรียนรู้ได้ศึกษานะครับผมการซ่อมรถซ่อมบำรุงรถนะครับผมเซนโต้ก็ รู้ได้แค่ไหนก็มาแนะนำกันครับผมก็ไม่ได้ เรียนช่างมาโดยตรงครับผมแต่ก็รับซ่อมรถนะครับผม ก็พอทำได้ครับผมก็เลยมาแบ่งปันกันเนาะจากประสบการณ์เนาะก็ อาจจะเป็น ความรู้ดีๆนะครับผมที่มามอบสู่น้องๆภาย รุ่นหลังนะครับผม ก็ ไม่มากก็น้อยนะครับผมก็น้องๆก็ หมั่นหาประสบการณ์ไปเรื่อยๆนะครับผมเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับ